ไปครับณนนท์นะครับ
เฮ้ยเราทำคลิปกันมั้ง เชียบ พี่ช้างเราทำคลิปกันมั้ง
คิดไหมครับ
เราทำคลิปกันมั้ง
ไปแล้ว
โอเคครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามา Open House เกษตรครับ
ครับ และสิ่งที่ผมเปิดอย่างแรกเมื่อถึงเกษตรครับ
เจอรุ่นพี่ครับ
ไม่ใช่ครับเป็นโปเกมอน
อ้าว เมื่อกี้เราเจอพี่ปิ่นนะเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเดียวกัน
ครับผมขึ้นรูปครับปั๊บ
ปั๊บนี่ฮะ
ครับนี่ครับพี่เราครับ
ก็ก็กำลังเดินมั่วๆไปเราก็ไม่รู้เราไปไหนครับพี่เขามาสะกิดหลังไปวิทย์วะไหมครับก็ไปฮะ
พี่เขาทักว่า
ไอพีตอนนี้ก็เลย
ตู้ไอพีเลย ใช่ นั้นเอาละครับตอนนี้นะครับผมเจอโปเกสต็อปหนึ่งที่แล้วครับ
ไอพีมากดูที่กู อ๋อแล้วมึงยังเล่นอยู่อีกเหรอครับ
นะครับ ก็เพิ่งมาเปิดเนี่ยแหละไป
ระหว่างทางก็ไม่มีใครจำทางครับก็ไม่รู้จะเดินกลับได้หรือเปล่า ตอนนี้อยู่วิศวโยธาแล้วครับไปคอมนะครับ
คอมครับวิศวะคอมครับ
คอมครับ
เฮ้ยปู กูเจอนายก ครับ
อ่าไป
ขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้เรามาถึงคณะวิศวกรรมศาสตร์ใช่ไหมครับนี่ครับตึก
ครับ
เราได้เราได้ เราได้รถตู้มา ขากลับเรากลับไงวะเฮ้ยเราไปลงทะเบียนก่อนกันดีกว่าเพราะว่าเราเจอรุ่นพี่เราอีกแน่เลยว่ะ
เออไป น่าใช่
รุ่นรุ่นรุ่นพี่โรงเรียนเราอ่ะเกษตรเยอะมาก
เออ บอกพ่อพ่อมึงอ่ะบอกพ่อพ่ออะไรพ่ออะไร
เอาไปครับ
เขาบอกพ่ออะไรพ่อ แล้วก็อายชิบหายครับเดินถือกล้องไปฮะ
เราทำคลิปไงครับผมเราว่างๆเราก็ทำคลิปที่นี่เกณฑ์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 คัดเลือกในการเข้าระบบรับส่ง
เจอแฟนคลับมึงแล้วฮะ เอาละ เจอแก๊งแซวฮะ มึงลงไปถ่ายบ้างได้ไหมเนี่ย ก็กลับ
ครับ
สำหรับน้องที่มาคณะเราก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราใช่ไหม
จ้าครับถือครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมณนนท์ไปแล้วครับผมดีครับเมื่อกี้เราไปอาคารวิศวะพี่ปิ้นบอกให้เราไป
อ่าตอนนี้นิทรรศการ ห้องนิทรรศการเปิดให้เข้าชม
แล้วเราโดนพี่ปิ้นหลอกครับ แล้ว
คือเราต้องไปลง
คือเราต้องลงทะเบียนตั้งแต่ที่ตึกจักรพันธ์ตรงนู้นแล้วอะแต่พี่ปิ้นแต่พี่ปิ้นเราบอกเฮ้ยน้องครับน้องครับกลุ่มเนี้ยครับไปไปวิทย์วะมาครับขึ้นรถเลยน้องขึ้นรถเลยไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ลงทะเบียน
โอ้ย ไปอะ เออเมื่อกี้เจอแฟนคลับกี่คนฮะลุมกันเต็มฮะไปไม่ได้ฮะ
ไม่ได้นับเลย ไม่ได้นับเลยต้องออกมาก่อนเพราะว่าเราเราสิบโมงสี่สิบใช่ไหมเราเหลือยี่สิบนาทีเราต้องไป
ครับผม
ต้องมันจะสิบเอ็ดโมงอะเราต้องไปคณะถาปัตย์ก่อนเราจะไปดูถาปัตย์ด้วยเราก็เลยขอตัวมาก่อน
ครับ กี้งานดีมากฮะเจองานดีหลายคนแล้ว
น่ะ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 เฮ้ยเพื่อนเราส่องว่ะ
เอาต้องสองเนี้ยเดี๋ยวเราไปสถาปัตย์กันก่อนนะครับเดี๋ยวถัดมาอีกที
ครับ เราให้ เราให้น้องน้องปลายพาไป
ไปไปดีหน่อย
คือถ้าเราหลงก็โทษมันนะครับ
มันบอกมันจำได้คนเดียวฮะเมื่อกี้เห็นมันเด็กเกษตรมากไปเดี๋ยวเราไปสถาปัตย์กันครับ
เออ เกษตรเกษตรกรหรือเปล่าเกษตร
ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ในคณะสถาปัตยกรรมนะครับก็ไปไปตามพี่เอาไปก่อน
อยู่สถาปัตย์ ตามพี่เข้าไปครับ
ก็นี่นะครับใครมาวันนี้ก็จะรู้ว่า
สว่างจ้า
สถาปัตย์มันสถาปัตย์มันมีอะไรบ้าง
กี่หลงอะ
กี่หลงเมื่อกี้อีตัวเนี้ย
หลง อีดอกเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ย
อีเนี้ย เนี่ยพาหลง
แม่งทำกูลง
มันบอก
บอก
รู้ทางรู้ทางมาบ่อยมาบ่อยเดี๋ยวพาไปสรุปใครพามากูไม่ทางนี้ทางนี้ทางนี้สรุปใครพามากูแม่งพามา
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไป กูเจอกูเจอพี่เขาแหละ
คนปะ
กูเจอพี่เขาแหละ
ทุกคนทุกคนเดินมาด้วยกัน
ไม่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 มึงอะพาหลง ใครพาหลงอีนี่อีนี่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 ดูหน้ามันดูหน้ามันไว้ดูหน้าไว้แล้วไปถล่ม
ไม่มีใครหลง
อย่า
เฟซมัน
อย่าไปอย่าไปเชื่อมันเลยค่ะต่อ
เชื่อมันเด็ดมันพาไปได้มากสุดมันพาแค่ไปแค่ตึกจักรพันธ์แค่นั้นแหละปั่นไม่
โอเคเราตามพี่เขาไปก่อน
ไม่เคยมาตรงนี้
ได้ ไป
นี่เราก็อยู่กับพี่ต๊อบนะครับ ก็ทำไมนั่งนู่นนะครับแต่มีคนจิ้นผัวเมีย แต่เราต้องเงียบแล้ว
ก็ในการนำไปพัฒนาเศษวัสดุแล้วขึ้นรูปใหม่เป็นพับโต๊ะจากเศษกระดุมมาออกแบบเป็นเศษกระดุมอ่านี่คือการเพิ่มมูลค่ากับมันการแบบทั้งเราทั้งออกแบบก็พัฒนาเศษวัสดุแล้วก็วิจัยเศษวัสดุเช่นเศษวัสดุจากเหล็กที่เหลือจากการปั๊มประตูหน้าต่างจะมีเหล็กเพื่อปั๊มขึ้นรูปข้อพับประตูหน้าต่างนึกออกไหมเวลาเขาปั๊มเหล็กเขาปั๊มปั๊มปั๊มก็จะเหลือเหล็กทิ้งเป็นแถวแล้วแค่นำเหล็กนั้นไปขดแล้วก็เชื่อมแค่จุดเดียว
การใช้
อันนี้เป็นข้อเหล็ก
ท่อ เขาเขาบอกว่าเอา
ที่
ของทิ้งไม่ได้ป่ะ
ท่อ ท่อมาเชื่อมเนี่ยเก๋นะเว้ย
เอา ส่งหน้า
หัวตัดหัวทิ้ง
บดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วไปขึ้นรูปใหม่
เออ
นี่กูงงอันนี้สุด
นี่คือการบรรจง อ่าง่าย
ทำไมครับ
เปลือกไข่ครับ
ทำจากเปลือกไข่
คือใคร
ขอขอเปลือกไข่
มันแข็งมากเลยนะ
ไม่คือเปลือกไข่
เขา แปลงเป็นหินเทียมอะ
แม่งเลยแค่เราวางไว้โดนไอ้กระท้อนนิดเดียวแม่งแตกแล้วแต่แม่งอัด
อันนี้
แข็งนะเว้ย
แข็งมากเหมือนเซรามิก
ใช้วิธีการเรียนคล้ายๆ
เปลือกข้าวเอามาทำไอ้นี่ได้
ค่า
โอ้ย
มีเศษอะไรอีกเศษที่น้องๆคิดไม่ถึง
เศษส่วน
จากกระดองปู
ไปช้างช้างดูนี้
กระดองปูล้วนๆด้วย มันไปบด
อันนี้ไข่อยู่เลย
ไข่วะ
อันนี้อะไรเนี่ย
แข็งแรงด้วย
มันเป็นห้องที่แบบ
เออเออเอาเอาไซลิงมันเกี่ยวกับพวกรีไซเคิล
เออ
แบบว่า
ดูครับแต่ละอันอะ
แต่ละอันซึ่งแน่นอนว่าของเราคิดไม่ถึงแน่นอน
เนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้นั่งนั่งอยู่อะเขาบอกเก้าอี้เราทำรีไซเคิลมาอันนี้เป็น
เอ้ยแต่มันแข็งแรงนะเว้ย
ให้มันแข็งแรงมากแม่งคือดีนี่ฮะโอ้โหรีไซเคิลหมดเลย
เฮ้ยอันนี้หรือเปล่าที่เขาบอกทำจากจากกระดองปูอันไหนว่าจากกระดองปูเอ้ยจากไหนกระดองปูอ่ะ
ไหน
อันเนี้ยนะ
ชั้นวางรองปูอ่ะ
ฮะ
มันจะดีเหรอ
บ้าแล้วข้าวมีข้าวเปลือกข้าวบาเล่
อันนี้ข้าว เปลือกข้าวนี้เป็น
ข้าวบาเล่
นี่อะไรเนี่ยไม่รู้
ข้าวบาเล่เป็นเพื่อนกับแดงแดงแดงบาเล่
ไม่น่าเล่น โอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันตอนนี้เราอยู่กับปายเหลือสามคนนันนนท์แม่งติดแฟนคลับไปแล้ว แล้วเราก็กำลังเดินไปต่อตามพี่เข้าไปเมื่อกี้พี่บอกน้องน้องตามเพื่อนให้หน่อย
น้องน้อง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนทำอะไรอยู่เพื่อนถ่ายรูปเฮีย
เพื่อนถ่ายรูปค่ะ น้องน้องเรนโบว์สองลิตร
อะไรนะ
ไม่อะไรหรอ
เดี๋ยวเราไปต่อ
ข้างล่างไง
เป็นห้องสมุด
ขึ้นมาชั้นสองทางซ้าย
มาได้ไงวะ มาได้ไง
ครับเดินขึ้นมาครับเฮ้ยบันไดสวยนะเห็นปะ
มาได้ไง แม่งแคลอรี่ด้วย
เออแคลอรี่
อันนี้เป็นห้องสมุดนะ
มันทำได้ไงไว้ต้นไม้ทำยากอะไรพวกเนี้ย
ไม่ซื้อ
เอาเหรออ้าวมันมีแบบเฉพาะเหรอวะ
ซื้อ เออ บี ทู เอส ไง
อ๋อ บี ที เอส รถไฟฟ้าไหม
เหมือนน้ำแดงใบเล่มาไม่น่าเล่นเลย
กูขอโทษ
เล่นหน่อยโอ้ยสวยอ่ะ
นี่บ้านทรงไทยไปดูไปดูไปดูบ้านทรง
สวย ไอ้นนท์ดูสวยอ่ะ
มึงมึง
สวยเอาเอาเอา
นี่ บ้านบ้านบ้านทรงไทยอยู่นี่
เอาเหรอเอาเหรอ
บ้านทรงไทยอยู่ตรงนี้นะเพื่อนไป
โอเค ตามแม่งไปแล้ว พาทัวร์หน่อยครับ นี่คืออะไรครับ
รู้ไหมครับมันทำมาจากอะไร
ทำอะไรครับ
ไม้ครับ
กูชอบอันนี้วะ ก็งานดีอยู่ มีหลายอย่าง
ทั้งทั้งทำไมมือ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 มึงเปลี่ยนทิศวะเมื่อเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้มึงเมื่อเมื่อกี้มึงยังเมื่อกี้มึงยังอยู่ตรงนี้เลยถ้าทำไมมือมึงเปลี่ยนมาตรงนี้วะ
เอ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้กูเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้กูถ่ายคนเดียว เออว่ะทำไม เอ๊ะมันเปลี่ยนเอง
เฮ้ยไม่ใช่
เสียว่ะ
กูกูว่ากล้องไม่เสียใจมึงอะเสีย
ดีดี
นี่แหละคือที่กูเห็นบ่อยๆในหนังแล้วซึ่งกูไม่เคยสัมผัสเลย
เราไปยืนตรงกลางยืนตรงกลางยืนตรงกลาง ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว
ณนนท์รักทุกคน
ดีใจยังได้ได้เล่นแล้วดีใจไหม
ดีใจมาก
เฮ้ยสวย
จริงเว้ย
หอสมุดจริงว่ะ มึงจะเข้าเฟรม หันมาไป นี่
เนี่ยกูบอกเลยนะเว้ย
เหมือนผีเหมือนอะไร
แม่ง กูนอนหลับได้สบายมากแม่งเงียบ
เออว่ะขนาดแบบเราเข้ามากันเยอะๆแบบมันดูไม่วุ่นวาย
เนี่ยห้องสมุดดีมากเลยเว้ยห้องสมุดดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงลองซูมเข้าเข้าสมุดนี้เล่มนั้นอะเล่มเล่มตรงนั้นเล่มตรงนั้นตรงนั้น
เฮ้
เอ้ยเพื่อนเพื่อนตรงนั้นตรงนั้น
ย เราออกแล้วครับห้องสมุดตอนแรกมันไม่ใช่ห้องไอ้นี่ใช่ไหมไอ้อัพอัพรีไซอะไรชื่อห้องอะไรวะ
มันชื่อห้อง
ห้องอะไร
ชื่อห้องชื่อห้องปั๊มนะ
เราไปเอา รองเท้านะครับอุ้ยเชี่ย
นี่ครับมันชื่อห้องสครับแลบครับนี่นะครับคือการทำคลิปแต่ไม่มีข้อมูลเราต้องมาครั้งแรกคือเรามาเปิด
ชื่อห้องอะไร แบบนะครับ ว่า
มีสคะแลบไหม
สคะแลบมีสครับแล้วมีสคะไหม
อ่ะไปเล่นที่อื่นปะ
เล่นเล่นกับพ่อมึงนะโอเคเดี๋ยวเราไปไหน
รีวิวห้องน้ำรีวิวห้องน้ำ
อืม
ไม่เราเรารีวิวบันไดกูชอบบันได
ใช่แม่งมีแคลอรี่
แม่งมีการคำนวณแคลอรี่
ตอนนี้มืดมากมาเลย
เนี่ยกูอยากรีวิวบันได
เป็นไง
การเดินและคำนวณแคลอรี่ไปด้วยที่อื่นอาจจะมีเว้ยแต่ที่เนี่ยเขาทำให้เป็นสี
แคลอรี่ โอเคยังไม่ถึงนาที
กูว่าตอนนี้แม่งเกินยี่สิบแคลอรี่แล้ว
น่าจะเกิดแล้ว ชั้นบนสุดเหนื่อย
ทำไมคุณเหนื่อยวะเตะบอลกูยังไม่เหนื่อยขนาดนี้เลย
โอ้โห
เฮ้ย
ผักดาดฟ้าว่ะเชฟวิดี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 ผักดี
นี่นี่ครับเกษตรในเมืองนะครับ
ไหนพาทัวร์หน่อยครับพาทัวร์หน่อย
นี่ครับบายสสสนะครับบอกเลย
เราจะไปดูดูวิวดูวิว
ดูวิวนี่วิวเราเห็นชัดมากยาคุ
ยาคู
อู้ยเหี้ยกูกลัวความสูง
โอ้โห กูเหมือนกันเลยเพื่อน
กูกลัวอย่าเข้าอย่าเข้า
โอ้โห
เนี่ยคือปลูกผักที่แบบว่ามันสามารถปลูกได้เชี่ยตึกนั้นแม่งสวยว่ะ
อืม
ไม่ได้เขาล็อกอ่ะ
บ้ายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จแม่
แม่งไม่เอาหรอ มึงรู้ไหมว่านี่อะไร
อะไร ต้นไม้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใบกะเพราปะวะ
กัญชงว่าเมื่อกี้พี่เขาเพิ่งบอกมีผึ้งด้วยผึ้ง
แล้วมาเมื่อไหร่วะ
ผึ้งมา
เดี๋ยววะ
เฮ้ยอันนี้มิ้นท์นี่หว่าใช่ปะ
ไหน
มิ้นท์ไหม
ใช่มิ้นเหรอ
หรือสาหร่ายแหน่เอ้ยอันเดียวกัน
สารเนี่ยไอ้เหี้ยลุงครับ
ลุงครับ
ลุงครับนี่ต้นอะไรครับ อันเนี้ยครับ โหระพาครับ
อ๋อไอโหระพา
อันนี้ผักขี้ตกใจ
ไม่
หน้า
โหระพา
กลับไปเล่นที่บ้านเถอะ
คือความจริงมันปลูกข้าวได้เลยป่าวะ
ผักสวยนะ
แต่บนดาดฟ้า
โอ้โหอยู่ทั้งวันยังได้เลยเพื่อนแต่แม่งร้อน
แต่กูไม่ไหวแม่งร้อน
โอ้โห
เมื่อกี้ไอ้อ้วนไอ้ไอ้ไอ้อ้วนโทรมาแล้วไอ้อ้วนขึ้นรูป
ไอ้อ้วน
ติ้งเรียบร้อย
ครับ
เนี่ยมันข้าวมันคือข้าวเลยป่าวะ
ข้าวเลย
เอ้ย คือในเมืองนี่ปลูกข้าวได้ถือว่าสุดยอดมาก
ดี ชอบมาก
อ่ะ
อืม
อ่ะมึงมึงมึงลองมึงลองถ่ายมุมที่คิดว่าดีสุดของมึงดิ
ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ลงไปกินข้าว
แล้วเดี๋ยวแม่เราลงไปแล้วใช่ไหมเราเดี๋ยวเราไปจะเราไปตึกจักรพันธ์ก่อนเรานะไอ้
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
หนึ่ง อ้าวรออะไรวะ
การจราจรติดขัดครับ ฮะ
อ๋อ รถไฟชนนะ โอเคคือปกติเราต้องเราต้องไปต่อใช่ไหม
แล้วแล้ว
แต่เราอ่ะเราอ่ะนัดเพื่อนไว้กลัวเพื่อนหลงไงเราต้องกลับไปก่อน เฮ้ยเมื่อไหร่แม่งจะเสร็จวะ เซ็งอะ มีแก๊งอีกโอ้โห เข้ามาไม่ต้องไปกินข้าวแล้ว กูกูไม่รอ โอ้โห
ดาราใหญ่ ทิ้งไว้นี่แหละให้มันเดินตาม
มันทิ้งไว้กลางทางนี่ไหมเนี่ย
ทำถูกแล้ว
นี่เราเจอ
ไม่เล่นไปเลยไม่เล่น
แก๊งของเราเรียบร้อยแล้วครบแล้ว
ครบแล้วไปกินข้าวดีกว่าหิวข้าว
กว่าเจอ
อ่ารอ
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ
ไปกินข้าวกันดีกว่า
อ่ะเล่ามา
ก็อันนี้ก็จะมีร้านมันจะมีร้านขายอาหารอีสานอร่อยมาก
อ่ะแนะนำอะไรบ้างครับ
นี่นี่นี่ร้านนี้ค่ะ เติมอาหาร
นอ จัดป่ะ
จัดดี
เราไปกินข้าวกันนะครับ คือครับเราก็สั่งเรียบร้อยอยู่กับไอ้นนท์นะ ผมสั่ง ข้าวสเต็กไก่ไปครับสั่งอะไรครับ
หมูกระเทียมพริกไทย
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้าง ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วครับปายนะฮะก็พี่ต๊อบ ก็กินกันนันนนท์ไปซื้อของฮะพี่เตีย โอเคก็เดี๋ยวก็กินกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป ถ่ายกันต่อนะครับ
คุณสั่งอะไรไปครับ
สเต็กหมู
โอเคไหมครับ
อร่อยอร่อย
ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าไม่อยากโชว์ครับ
อ๋อทีมรองจากบาซ่า
อ้ำ
คุณดิวสั่งอะไรครับ
อะไรวะไม่รู้อ่ะฝากล็อกสั่ง
ไอ้ต๊อบสั่งอะไรครับ
อะไรวะอะไร pepper pepper อะไรสักอย่าง pepper pepper
ข้าว
ดูดูถาดผมครับ ดูถาดผม
อ๋อหลายชั้นหลายชั้น
ของของทุกคนมารวมกันแหละ
ฉายาช้างหลายถาดครับผม
หลายถาดจะไม่หลายใจ
มันหวานหวาน หวานหวาน
กินข้าวเล่นกัน
โอเคเดี๋ยวเราไปวิศวะต่อนะครับเรากินเสร็จกันแล้วเจอกันอ่าพร้อม
นนท์ขอถ่ายรูปเลยค่ะ
อะไรจะไปถ่ายรูปกันป่ะ
นนท์นนท์ถ่ายรูปถ่ายรูป พี่คะถ่ายรูปเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาไอ้สัตว์มึงลืมกลับกล้องว่าเพื่อน เอาเหวอเลยดิ
ไอไอนนท์นะไอนนท์
แบทแบทแมนอะไรเพื่อนกูไปไหนแล้ววะเต็มเลยน่ะ
เฮ้ยกาดกาดกาดทำงานหน่อยดิ
ไปเลย กินอะไรอันนี้อะไรท็อปน้ำเหรอ เดี๋ยวไปค่ายวิศวะใช่ไหมครับ ครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยไปกันเลย
ไม่เสร็จวะ
ยังไม่เสร็จอีก
ยอดครับ
บ้าไปแล้ว
นี่แหละมาคนดังมาไอ้พุทธนี่
มาดาราก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะตรงนี้ อยู่ตรงนี้
อะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ต้องใส่หน้ากากแล้วแม่งหล่อเกินไปแล้วเพื่อน ยังอยู่ที่เดิมเราก็ รอเหมือนเดิม จิตก็นั่งรอแล้วครับ
ช้างเราไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวเราจะไปคณะวิศวะกันครับ วิศวะแต่เราน่าจะไปรอบสองครับว่าตอนนี้มันไปแล้ว
วิศวะ อ้าว
สิบสามแล้ว ก็รอบต่อไปอีกยี่สิบนาทีครับ
เราไปเลยไหม
ก็รอเฮ้ยไปแล้วเพื่อน
แลน้อง พี่โอมใส่แว่นอีกคนนึงนนนท์ถ่ายรูปโอมอะไรวะกันนายเอกเฮียอะไรสักอย่าง
คนคนนี้ใครครับ
พี่ครับพี่คนนี้ชื่ออะไรครับ
เฮ้ย
นามสกุลอะไรครับ
เฮ้ยเขารู้จักผมเนี่ย
ถ่ายรูปเลยครับ พี่ขาขอก่อนหน่อยได้ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไปแล้ว
เออไหวใช่ไหม
เออเดี๋ยวไม่ไปครับ
ไปแล้วพี่สวัสดีครับ
พี่ไปแล้ว
แต่แต่ว่านั้นนนท์พอจะพาโฟกไปแกรมมี่ได้หรือเปล่าแล้วก็แนะนำด้วยว่า
อ๋อไปไปได้อยู่แล้วครับนั่งแท็กซี่ไปบอกเขาไปตึกแกรมมี่กัน
เราเราคนรอครับ
ไปแล้วเพื่อนสามหกสองอ่ะ
เย็ดเย็ดเย็ด
ก็ทั้งวันหนึ่งผมก็จะไม่ได้เรียนรอดอให้ได้แต่ก็อยากจะไว้
โอ้ยเดี๋ยวพี่ก็จบแล้วครับพี่ไม่ต้องไม่ต้องเรียนแล้วครับ
โอ๊ตโอ๊ตใจเย็นโอ๊ตโอ๊ต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจเย็นใจเย็น จะตามมานะ
กูเพิ่งกด
เฮ้ยอย่าเพิ่งทำนี่รายการผมครับคุณคุณช้างแล้วทำรายการเราสิครับเออครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป
เราไปตอนนี้สังเกตได้ครับว่าคุณภาพคุณภาพของภาพ
กล้อง
มันจะดีขึ้นเพราะว่าเราใช้กล้องของคุณนิชโลครับ
ไปไปครับไปครับไม่ได้ครับไม่ได้บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปครับ
เจอกันครับเจอกัน
โอเคโอเค กินข้าวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปเอ่อไปวิศวะนะฮะ
ไปไหนครับ วิศวะนะฮะลองเดินอีกกี่ไมล์ครับ
ก็สักสิบกว่าไมล์
โอ้โหมึงเดินขาล่างเลยไหมครับ
แล้วไปดูข้างหลังเขาก็ก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะอ้าวโป๊กโป๊ก
มาอีกแล้ว
นะฮะ
หน่อยอะ
ไม่รอโฟกหรือไม่รอไอ้นนท์
ไม่ลอยแน่นอนเนี่ยไอ้โป๊กจะลอยมีอะไร
นนท์เขาจะเข้าวิทวาครับเขารีบ
อะไร เฮ้ยกูว่าต้องมีคนปลอมเป็นแฟนมันว่ะไอ้กี้
ไอ้กี้ไอ้กี้
โอ้ยได้อย่างนั้นจะมองเป็นแฟนเฮ้ย
ยังไงดีครับ
กี้มานี่เคยดูแฟนเดย์ปะ เคยดูแฟนเดย์ปะ
แฟนกันแค่วัน แฟนกันแค่วันเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเป็นแฟนนนท์
ไปเรียกนนท์ดิ
ถอดถอดถอดเอาเสื้อออกเสื้อออก
เฮ้ย ถอดทำไมถอดทำไมอ่ะถอดทำไมวะ
เอ้าก็ไม่เรียบร้อยไงแบบแรดๆหน่อยอะไรเงี้ย
โอ้โห เฮ้ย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 
เออไปบอกมันที่รักเร็วรีบไปอะไรเงี้ย
เดินครับนี่ครับ
เมื่อกี้ชนแขนผมว่าจะต่อยกูพี่เขาโบก ให้บอกไม่เป็นไรครับ เลยดิวไอ้ดิว
เท่เลย
ดิวดิวคนเดียวครับ
ผมดิวโซโล่
ให้ตัวเอกอยู่นู่นตัวเอกอยู่นู่นดำ
เติมดำไหนวะ เฮ้ย
นะครับตอนนี้ครับเราจะพาไปดูคณะที่สองของเราซึ่งเป็นคณะสุดท้ายเราจะดูในวันนี้
ใช่วิศวะครับ
เพราะว่าเป็นคณะที่เราสนใจกันอยู่
ก็บ่ายโมงสิบแล้ว
ไอ้ปลาย ปลาย
เฮ้ยโคตรสวยอะ
ไปไหน
ไปทางนี้ค่ะตะวันก็เป็นไกด์ได้นะคะ
เมื่อวานมันยังหลงอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เอานะครับคุณดูจากการบอกใบ้ทางเมื่อกี้นะฮะแล้วคุณย้อนกลับไปดูนาทีแรกๆนะครับที่แม่งพาเราหลงสถาปัตย์มึงดูมันนะครับไอ้ช้างมึงมึงย้อนปั๊บแม่งพาหลง
ไม่หลง
ให้กูเป็นไกด์
อ๋อทางทางนี้ทางนี้กูนำได้เว้ย
นำ
ไปครับคุณต้องนำครับ
จัดไปครับ อ่าคณะอะไรสักอย่างคณะหมูกรอบ อร่อยของชอบ รู้สึกมันจะเบอร์ไปนิดนึงนะเบอร์ว่ารักแถบ
แบบว่า
เบอร์สี่สิบสองครับ
อะไรครับรองเท้า
เบอร์สามสิบเจ็ดครับ
อะไร
เบอร์ห้อง
เอ๊หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
อะไรครับ
เบอร์ตอง
วิศวกรรมศาสตร์
เฮ้ยตรงนี้เราเคยผ่านมาเนี่ยเมื่อเช้าใช่ไหม
นี่ไงเซเว่นอยู่นี่ไงเมื่อเช้า
เราเมื่อเช้าเราตรงนี้ผ่าน
ช้างคุณสนใจเกี่ยวกับวิศวะอะไรครับ
คอมครับคอม
วิศวะคอม
โอเคแล้วเราก็ตึกนะครับตึกนี้เมื่อเช้าเรามาแล้ว
ครับผม
พี่ปิ้นมาส่งเราตรงนี้
และก็บอกว่าต้องลงทะเบียนตรงตึกจักรพันธ์ตรงนู้น
แล้วสรุปคือไม่ต้องลง แล้วเราก็กลับไปสถาปัตย์อีกทีตอนนี้เราถึงวิศวะแล้วครับ
นี่ครับ วิศวกรรมศาสตร์
ครับนี้ระหว่างรอนะครับเราก็โหลดเกมมาเล่นกัน
วิแพ้
ตอนนี้คะแนนผมนำครับผมฉลาดกว่าช้างครับมาเราเล่นเลยดีกว่าข้อแรกต้นไม้ที่สูงที่สุด pine redwood
ผมเดาว่าเบาบับครับ
ตอบนี่
อ้าว redwood ครับผม
อันนี้น้ำตก
เฮ้ยทำไมอื่นเป็นน้ำหมดอันนี้เป็นแหล่งอ่ะเฮ้ยน่าสนใจนะ อ้าวข้อเดียวกูเลยแสบ
มีกระดูก
เฮ้ยจิงโจ้เฮ้ยยีราฟไหม
เอ้าเฮ้ยหง
ได้ไงวะ
เอา
อ่ามาแล้วมาแล้วอ่าผิด นี่คือว่า
อันนี้ Lion King ครับอันนี้
ไม่ไม่ต้องครับนีโม่ฮะจันดารา ผู้กำกับ
พจน์อานนท์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เหี้ย ชอบคำว่าทีมว่ะ
เชื่อถูกอ่ะ
เย็ดถูกหมดได้สามครับผม
ไปครับไปวิศวะ
ไปเข้าวิศวะดีกว่า
ครับ
ตอนนี้ครับเราก็ต่อแถวรอเตรียมเข้าไปดูงานนะครับดูแถว
น้องน้องน้องยืนค่ะ
อ๋อครับยืนครับ
แล้วเขาถือป้าย
ถือ
สักพักไหมอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว
ขอโทษนะฮะขอโทษอ้าวอ้าวดันมาอย่างนี้ฮะเราก็เลยมาอยู่ตรงนี้แทน
แค่นี้แหละ
ต้องต้องคอยดูครับว่าแถวไปหรือยังเพราะเราก็
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบสรุปว่าเราอยู่ตรงนี้อ้าวเชี่ยเข้าไปแล้วจบเลยสัตว์เราเกือบชั่วโมงไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
เดินกันไป
เดี๋ยวคอมขยับแล้ว
ขยับแล้วขยับมานานแล้วด้วย
ดูครับดูความยาวข้างหลังอีก
ไม่รู้ว่าลงอยู่
ดูข้างหลังอีก ครับดูวิศวะนี่ครับปกติความปกติของวิศวะนะ
ดูเสร็จแล้วมาดูภาพการเป็นตัวกรรมโยธาได้นะครับ
หา
เนี่ยเนี่ย
มีมีคนมีคนแอบให้กล้องด้วย
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปซึ่งตึกคอมไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนคือเราเดินไปเราไม่รู้
พวกนี้ไป
เออเราตามแถวๆไป
โอเค
คือตอนนั้นกูงงมากเว้ยตอนตอนที่โทรหาตั้นใช่ป่ะตั้นบอกอยู่กับดิดและดิดและและดิดบอกช้างว่าไอ้ไอ้ดิดอยู่ข้างหลังไอ้ตั้นบอกว่ามันอยู่หน้าตึกจักรพันธ์
แล้วทีเนี้ยกูก็ไปเจอพวกไอ้
ไอ้ท็อป
เออและไอ้ฟ้าก็บอกว่าไอ้ดิดอะไปตามหาช้างที่หน้าตึกจักรพันธ์ซึ่งกูอยู่ตรงหลังตึกจักรพันธ์แล้ว
กูก็โทรหามึงไม่ได้เพราะมึงฝากโทรศัพท์ไว้กับฟ้า
เออ
งงไหม
งงงงเลยว่าสิบเอ็ดโมงคุณบอกคุณก่อนเลยมันเป็นห้องเรียนใช่ป่ะแต่ภาพที่กูเห็นเคยรู้ป่ะ
อะไรห้องนอน
คนนั่งปุ๊บหลับ
เยอะ ยอดครับ
ก็ตอนเรียนจบไปทำบริษัทเกมตั้งบริษัทตัวเองชื่อบริษัทชินโนนะครับปัจจุบัน ก็มีประมาณสองปีแล้วแล้วก็มี product อยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า Tapster เป็น music game เกมแรกของประเทศไทยที่เป็นเพลงไทยสากลสืบเนื่อง
เคยเล่นไหม
เรียน
เนี่ยครับพี่พี่หน้าโจรเขาเนี่ยครับ
สิ่งที่พี่นิกประทับใจที่สุดตอนเรียนอยู่ที่ เอส เค อี คืออะไรบ้าง
สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราเดินสายทำงานมาทางทางทางด้านนี้ ก็คือโปรเจกต์จบเป็นเกมรถแข่งประทับใจ เพื่อนร่วมทีมประทับใจอาจารย์ตอนแรก รู้สึกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำแต่
คือคือเดือนหนึ่งครับนั่งทำแค่รูปหมุนเนี่ย
ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
โอเคสำหรับน้องๆที่ตอนนี้กำลังหาคณะที่อยากจะเรียนอยู่นะคะพี่นิกมีคำแนะนำอะไรบ้างว่าเอ้ยทำไมถึงจะเรียนอะไรดีหรือว่าทำไมจะเลือกเกษตรดีหรือจะเลือกที่อื่นดีอะไร
เรื่องคำถามจะเรียนอะไรดี แล้วใครจะไปตอบได้ ถ้าเราไม่ลองทำหรอกว่าสมัยที่สมัยนั้นเป็นเอนทานเอนทานเข้าพ่อพ่อพี่สอนว่าจะเลือกเรียนอะไรหรือทำอะไรไม่สำคัญเท่าเราตั้งใจทำสิ่งที่เราเลือกไปแล้วให้เต็มที่หรือเปล่ามากกว่า
ที่เราก็ไปฟังบรรยายของอาจารย์ในห้องมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่เขาจะพาชมตึกนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
น่าสนใจนะ
น่าสนใจมาก
มีคนทำงาน
กับ Google
Google ด้วย
แล้วมาเปิดบริษัทเองซึ่งเกมนั้นก็คือ
Tapster
Tapster คล้ายๆ Guitar Hero แต่เป็นเพลงไทย
อ๋อ
ใช่
คนด้วย
ว่าเจ๋งมากเลย
น่าสนใจนะ
เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ
คือการแข่งอ่ะมันจะเป็นการแข่งทั่วโลกภารกิจที่เขาให้เราทำอ่ะก็คือการ detect detect ลูกบอลแล้วก็ยิงตอร์ปิโดให้เข้าอันเนี้ยความยากอยู่ที่ว่าทุกอย่างต้องทำแบบอัตโนมัติหมดเลยคือเราโปรแกรมเข้าไปแล้วเราก็ให้มันทำงานเองโดยให้มันตรวจสอบเงื่อนไขว่าขณะนี้มันกำลังทำอะไรอยู่และหลังจากทำอันนี้เสร็จเราไปทำอะไรต่อเป็นตามลำดับที่เราโปรแกรมไว้อันนี้เราได้ที่ห้าจากทั้งหมดทั่วโลกทั่วโลกมีประมาณสี่สิบกว่าทีมก็ใครอยู่ม หกแล้วจะเข้ามเกษตรก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับ
แล้วก็พี่เบนเป็นพี่ปอโทนะครับแล้วอันนี้ก็เป็น พี่ปอตรีสองคนนะครับแลบนี้นะครับมีอาจารย์ที่ประจำแลบอยู่สองท่านนะครับ อาจารย์ท่านแรกนะครับคือรองศาสตราจารย์ดรพันปิติเปรียบสง่านะครับ ซึ่งอาจารย์มีความ เชี่ยวชาญในเรื่องของ งานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ Pattern Recognition แล้วก็ Information Visualization นะครับ แล้วอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านที่สองครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรพีรวัตรวัฒนพงศ์นะครับ ซึ่งอาจารย์มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของ Computer Security นะครับ แล้วก็ Artificial Neural Network ก็คือปัญญาประดิษฐ์วิเคราะห์นะครับ ครับ ก็คือเป็นในเชิงของฮาร์ดแวร์นะครับ ซึ่งเราจะทำ วี อาร์ Bike เป็นจักรยานที่เสมือนว่าเราได้ขับจริงๆนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ เป็นจักรยานนะครับ ก็คือทำการปั่น ทีนี้ในกล่องพวกนั้นนะเราจะเห็นอะไรนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นเราจะเห็นอย่างนี้ครับ
โอเคนะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราปั่นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรากล่องนะ มันจะทำให้เราเห็นอย่างนี้ว่าไปเรื่อยๆครับ ตาม speed ความเร็วหรือมุมมีมุมหักโค้งหักงออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เก็บข้อมูลมาประมวลผลได้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับผม ผมได้เปลี่ยนจากตำแหน่งพิธีกรเป็นเด็กถือกระเป๋ากล้องนะ
ของกล้องหรือตากล้องนะ
เมื่อกี้เราก็เข้าไปดูเกี่ยวกับ Mad Lab นะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างจะแบบว่าอย่างพวก วี อาร์ Bike เออใช้เครื่อง วี อาร์ บวกกับการปั่นจักรยาน
เออ
เราก็จะเห็นแบบวิวที่แบบว่าเราเหมือนปั่นไปจริงๆความเร็วก็จะเท่ากับความเร็วที่เราปั่น
ใช่ เออ
ก็จะเป็นอย่างนั้น
มีวัดแคลอรี่มากมายตอนนี้เรากำลังจะไปเขียนโปรแกรมนะครับ ยังมีรุ่นแรกอยู่ครับ
แล้วถ่ายแล้ว
ตอนนี้
เราเข้ามาในห้องไหนไม่รู้มันเขาเขาเหมือนเขาให้เปลี่ยนมาก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อกี้มี
ยังมีเด็กอยู่
ยังมีแถวที่มาก่อนล่าเรามันมันมีทั้งหมดสี่แถวแล้วมันมีสี่ฐานตอนนี้มันเปลี่ยนฐานไปเรื่อยๆมาแบบ
อันนี้เป็นห้องของวิศวกรรมซอฟต์แวร์นะครับวิศวกรรมซอฟต์แวร์เนี่ยคือเป็นสาขาหนึ่งในวิศวกรรมของคอมพิวเตอร์ของเกษตร วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ของเกษตรเนี่ยคือ ซี บี อี แต่อันเนี้ยเป็นสาขาหนึ่งแต่เป็นหลักสูตรนานาชาติ หรือว่า เอส เค อี วิศวกรรมซอฟต์แวร์ การเรียนการสอนเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย ซึ่งถ้าถามว่า เอส เค อี เรียนอะไรบ้าง และต่างจากวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ธรรมดายังไง เอส เค อี เนี่ยส่วนใหญ่ที่พี่เรียนเนี่ยจะเป็นด้านซอฟต์แวร์โดยเฉพาะเลยเขียนโปรแกรม เขียนเกม เขียนแอป เขียนเว็บถ้าน้องคนไหนชอบแบบเขียนแอปพลิเคชัน เขียนเกม เขียนเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยครับ เอส เค อี ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยครับ จะมีกิจกรรมมีเหมือนกีฬาสีด้วยเป็นพวก Sport Week แล้วก็นอกจากกีฬาอย่างนี้แล้วจะมีพวก e-sport มีแข่งพวก .A แข่ง Counter Strike ใช่ครับมีรางวัลด้วยมีเป็นถ้วย มีถ้วยรางวัล มันเป็นกิจกรรมภายในภาคคอมครับ คือใช้คอมแลบมหาลัยแข่ง ฟอร์มทีมแข่งได้ ถ้าน้องเข้าเข้ามาแล้วนะ ก็จะเรียนเรียนด้วยเล่นด้วยครับคือไม่เครียดแล้วก็จะมีไปเที่ยวแบบไปทะเลกันตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีที่จบแล้วด้วยเที่ยวทะเลกันมีปาร์ตี้ทุกคืน ขอบคุณครับน้องโอเคครับ
ก็จบแล้วครับ
จบแล้วสำหรับว่าสำหรับการทัวร์วิศวะเกี่ยววิศวะคอม
แต่
เมื่อกี้
เรียนวะ
ไอ้นี่อยากเรียนมากเลย
เฮ้ยมันเริ่ม
ไอ้นี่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 กระตุกตรงคำว่าได้แข่ง e-sport ไอ้นี่กระตุกมากหันมาถามกู
อยากเรียนเหรอ
ไม่มันมันน่าเรียนด้วยคือแบบว่า
พี่เขาบอก
กูสนใจเออมันเข้าทางตรงไหนรู้ไหมก่อนเดินออกมาพี่เขาบอกว่าเฮ้ยน้องเข้าง่ายมากคะแนนต่ำมากเฮ้ยเข้าดิ
เฮ้ยเนาะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเชื่อน้องน้องพี่ add มาพวกมึงอ่ะเอ็น
สำหรับวันนี้ก็หมด
ชอบกระตุกกระตุก
กระตุกตรง
อีสปอร์ต
กระตุกแข่ง Dota ครับ
อีสปอร์ตกระตุกมาก
แข่ง Dota ผมนี่กระตุกเลยครับ
สปอร์ตเลยแหละ
ใช่
กระตุกอีสปอร์ตเลย
เคาน์เตอร์เนี่ยแหละโอ้โหขาวสั่นเลยทีเดียวครับ
คุณคุณนี่ยศยศแหละ
โนวาสี่อะ
โนวาสี่โอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มันเล่นเกมหนัก
ใส่แว่นใส่แว่นนี่ไม่ได้อ่านหนังสือ
เล่นเกม
นั่ง
นั่งหน้าห้องเลยนะคนนี้
เออเด็กเรียนเขาเด็ก
สี่จุดศูนย์ศูนย์นะครับ
ก็เท่าไหร่ครับ
ไอ้นี่ให้เกรดสี่ครับ
ครับผม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่
จะดีเหรอติดรอเถอะ
โอเคครับอันนี้อันนี้อาจจะหมดหมดอาจจะหมดแค่นี้ครับก็ตอนนี้เราห่วงตากล้องเราดีกว่าแม่งชะตาขาดแน่
ชอบ แม่โทรมา
แม่โทรมาสิบสอง missed call มันคือสัญญาณ
เอายังไงดีครับคุณ
สบาย
คุยหรือยังคุยหรือยังคุยหรือยัง
คุยแล้วเดี๋ยวบอกเดี๋ยวกลับแล้วเนี่ย
ดูดูท่าทีว่าจะจะดูไหม
เราอาจจะหมดแค่นี้ครับกับงาน Open House เกษตรเราก็มีเราสองที่นะก็สถาปัตย์กับกับวิศวะคอมนะครับก็ดูแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมมันได้ว่าอยากเรียนหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวเราอาจจะมีที่อื่น
เว็บ
เราดูก่อนว่าเราจะว่างไปที่อื่นหรือเปล่า
ใช่
ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืม subscribe นะครับผม
เย้กดไลค์ด้วยกดไลค์ผม Chang Nontadej ครับ
ผมนนท์กรภัทรครับ
เย้